ทุกคนรู้จักเพลงเหตุด่วนไหมครับ ตำนานเพลงเปรตปราดแล้วก็นั่นแหละ เพลงที่ผมฟังบ่อยแม่งก็เป็น ไอเปรตปราดแล้วก็ไอ นี่ติดไฟใช่ แค่นั้น พอเพลงใหม่เข้ามามันเป็นชื่อว่าเพลงเหตุด่วน รออะไรล่ะ ฟังดิ
รับสิรับสิรับสิ รับสิรับสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับบ้านผมอยู่
สวัสดีครับ191พูดอยู่
ครับพี่ครับบ้านผมอยู่เกษมสันต์นะครับขอแจ้งเหตุด่วน
อือฮึได้ไม่ต้องห่วง
อ๋อตอนนี้มีโจรบุกเข้าบ้าน
เดี๋ยวเข้าไปตรวจ
อีกกี่นาที
แป๊บนะ อ๋อ1 ชั่วโมงคงถึงพอดี
ตอนนั้นกูตาย
น้องใจเย็นๆอย่าหยาบคาย
ถึงตอนนั้นจริงๆอ่ะกูตาย
เออ ก็ได้ เดี๋ยวรีบเข้าไปตรวจ
เฮ้ยปืนเนี่ยไม่ต้องแล้วนะ
ฮะ
ผมฝากซื้อน้ำเอามากรวด
เนี่ยประชดประชันคนจะรีบให้ก็ประชดกันจังคนบุกเข้าบ้านไม่ระมัดระวังชอบมันลำบากพวกพี่ๆประจำน้องต้องเข้าใจว่าที่นี่มีระบบพอมีคนโทรเข้ามารายงานความไม่สงบมันต้องเช็คมันต้องเช็คไม่ใช่รีบไปตะปบมันต้องเขียนเอกสารไม่งั้นนายพี่จะตบนะ
เอ้า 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 คือผมต้องทน
อ้าว
เฮ้ย พี่ มันมาชั้นบน
อืม อย่าเป็นกังวลระหว่างที่รอพี่ว่าน้องไปสวดมนต์
คือผมว่าผมตอนนี้ผมจะเป็นลม
ระหว่างที่รอพี่ว่าน้องไปสวดมนต์นะ มา พี่ขอชื่อจริง
ฮะ
พี่จะทำเรื่องในระบบ มันต้องอ้างอิง
ผมเข้าใจในระบบผมเคยทำสำนักพิมพ์แต่ถ้าพี่ใช้อย่างนี้ผมว่าผมโดนยิง
น้องพี่ก็แค่ทำตามขั้นตอน
โอ้ยมาถึงจุดนี้ผมก็ยอม พี่จะเอาอะไรเอาให้หมดเลขบัญชีไปรษณีย์เลขภาษีอากร
อืม
ผมจักรพงศ์ติดลมบนพ่อชื่อเสือแม่ชื่อสาวส่วนชื่อเล่นปังปอน 1500163138900ในเลขสับอากร
เอ๊ะน้องนามสกุลติดลมบน
แล้ว
นามสกุลทรงอิทธิพล
อ๋อพ่อของผมไปต่างจังหวัดจริงๆเขาเป็นทหารเขามียศนายพล
หอน้องนามสกุลติดลมบน น้องนามสกุลติดลมบน
มึงไปหยิบปืนใส่ชุดเกราะให้เวลา30 วิไปสตาร์ทรถยนต์ครับ เชื่อเลยว่างง เฮ้ย ไปไปไปมากันทั้งกรม40 กว่าคนสวัสดีครับผมผู้หมวดวีรายงานตัว พร้อมทำความดีต่อสังคมพี่คือคนในโทรศัพท์ครับเสียงมันมีความต่างระดับนะไม่ได้อะไรแต่ตะกี้ที่คุยกันทุกอย่างช้าเหมือนว่าพี่น่าจะหลับอ๋อผมแค่ทำงานตามลำดับ พอรู้ว่ามีโจรเลยมาจับเนาะถ้าไม่ลำบากช่วยบอกพ่อของคุณหน่อยว่าจ่าวีได้จัดการแล้วเสร็จสรรพบริการดุจญาติพิทักษ์ราชดุจครอบครัวเราตำรวจผู้กล้ากล้าประจบเพื่อสร้างตัว ทำดีสามารถถ้าได้เลื่อนขั้นเนี่ยทำชัวร์เราเสียเลือดเพื่อชาติ ถ้าเป็นเลือดคนรอบตัว บริการดุจญาติพิทักษ์ราชดุจครอบครัว เราตำรวจผู้กล้าแปลประจบเพื่อสร้างตัวทำดีสามารถถ้าได้เลื่อนขั้นเนี่ยทำชัวร์เราเสียเลือดเพื่อชาติ
สุดยอด
ถ้าเป็นเลือดคนรอบตัว